ผมไม่ต้องพูดว่า3บวกมันมีอะไรบ้างพวกเรารู้กันทุกคนแล้วแต่จะมาพูดถึงเงื่อนไข2เงื่อนไขเงื่อนไขแรกที่มีความจำเป็นมากๆก็คือคุณธรรม ใช่ไหมครับจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีคุณธรรมรับรองคุณไปไม่รอด ปลูกผักขายฉีดยาคนกินช่างหัวมันเราได้เงินนะครับเจ๊งนะครับคนคิดอย่างนี้เจ๊งตั้งแต่เริ่มปลูกแล้วนะครับอันนี้คือไม่มีคุณธรรมประจำใจคุณจะทำการเกษตรซึ่งต่อยอดไปเป็นเกษตรอินทรีย์ไม่สำเร็จนะครับปลูกปั๊บสอนให้ปลูกผักพอสอนปลูกผักปั๊บปลูกแล้วจะไปขายที่ไหนยังไม่ทันปลูกเลยจะขายแล้ว ครับเป็นอย่างนี้ประจำนะครับถ้าพวกอย่างนี้นะครับรับรองเลยไม่สำเร็จนะครับ ทีนี้จะทำให้มีตรงนั้นแล้วก็มันสำเร็จได้ไงอีกอันหนึ่งคือเป็นเงื่อนไขก็คือต้องมีองค์ความรู้ แล้วความรู้มันได้จากตรงไหน ความรู้มันมีอยู่รอบๆตัวเราจากการที่เราปฏิบัติสังเกตจดจำนะครับมาอบรมนะครับเอาไปทำนะครับไม่ใช่ไปเที่ยวเปลี่ยนที่กินเหล้า เปลี่ยนที่เล่นไพ่ ไม่รู้ใครทำนะครับรู้เองครับใช่ไหมครับเขาก็พาไปเปลี่ยนที่กินเหล้าไปเป็นเล่นไพ่นะครับมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดแล้วก็เอาเงินงบประมาณของชาติเนี่ยไปผ่านไม่รู้เท่าไหร่ปีนึงไม่รู้เท่าไหร่ครับแล้วก็สร้างความคิดผิดๆสร้างความคิดผิดๆขึ้นมาเราก็เลยกลายเป็นความเคยชินนะครับไปอบรมถามหัวหน้ามีเบี้ยเลี้ยงไหมเนี่ยวันนี้ มีกาแฟกินไหมมีข้าวกินไหมครับถ้ามีเนี่ยไปถ้าไม่มีฉันไม่ว่างวันนี้ต้องไปปลูกมัน นะครับแล้วมันจะได้อะไรครับ ผมเสียดายเงินงบประมาณของชาตินะครับถ้าไม่ต้องเอามาทำในเรื่องราวที่มันไม่เป็นเรื่องอย่างนี้นะครับป่านนี้ถนนประเทศไทยเนี่ยทุกเส้นมีเป็นสี่เลนหมดแล้ว มีรถไฟความเร็วสูงทุกจังหวัดแล้วครับนะครับเงินตรงนี้สูญหายไปเป็นปีเป็นแสนแสนล้านเป็นแสนแสนล้านครับหมดไปกับเรื่องหลอกที่ไม่เป็นเรื่องอย่างนี้ครับเราลองก็ตอนนี้ทำไงจะให้ชาติเราเจริญเราก็ต้องกลับมาพัฒนาที่ตัวเราก่อนมาเริ่มที่ตัวเราก่อนไม่ต้องไปโอ๊ยฉันปลูกทำอินทรีย์แล้วเขาไม่ใช้อินทรีย์แล้วฉันจะทำได้เหรอมัวแต่สงสัยอยู่นั่นนะไม่ทำสักที ไอ้คนที่ถามเก่งๆแล้วไม่ทำอ่ะ ผลสุดท้ายก็ไม่ไปไม่รอดนะครับแต่คนที่ลงมือทำปั๊บก็จะมาถามเลยจะเกิดปัญหาพอทำก็จะรู้ว่าเกิดปัญหาต่างๆแล้วก็แก้ไขปัญหาที่จะเกิดพอแก้ไขได้ต่อไปทำรอบใหม่ ก็จะไม่เกิดอีกคือคิดเป็น คือรู้จักคิดและคิดเป็นละคนเราเนี่ยตอนนี้คนไทยไม่คิดไม่เป็น คิดได้กับคิดเป็นเนี่ยเหมือนกันไหมครับ เราคิดได้ไหมครับคือลองนั่งดูคิดได้กับคิดเป็นยกตัวอย่างนะครับ สมมุติผมกับน้องทั้งสองคนผมเรียกน้องแล้วกันผมจะได้ไม่แก่มาก <laughs> เรียกว่าน้องเลยนะสมมุติว่าผมกับน้องทั้งสองคนเนี่ยเขาอยากกินลาบสักจานหนึ่งนะครับลาบราคา30 บาทช่วยกันออกคนละ10 บาทนะครับแล้วก็วานให้คุณพี่เขาไปซื้อแกก็ไปซื้อมาแต่ไปซื้อมาแค่ 25 บาท เมื่อตะกี้ออกไปคนละ10 บาทแล้ว ตะกี้ให้ไปแต่ไปซื้อมา25ต้องทอน5 บาทฉะนั้น3คนลงตัวไหมครับ ไม่ลงตัวก็เลยคืนคนละบาทช่วยกันคิดด้วยนะครับคืนคนละบาทตะกี้ออกไปคนละ10 บาท ทอนให้คนละบาทเท่ากับออกไปคนละกี่บาทครับ 9 บาทเนาะที่เหลืออีก2 บาทให้เป็นค่าเดิน เอาคิดใหม่93เท่าไหร่ครับ93 27ให้ค่าเดินไป2 บาทเป็นเท่าไหร่ครับ แล้วมันหายไปไหนบาทหนึ่ง ตอบแบบมีเหตุและผลนะครับอย่าตอบแบบกำปั้นทุบดิน ตอบได้ไหมครับ ตะกี้ดมเสร็จยังนะดมเสร็จแล้วมาคืนคนข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าไปครับ อันนั้นคือตอบแบบกำปั้นทุบดิน ตอบแบบที่มันหายไปเพราะอะไรรู้ไหมครับอยากทราบไหม <coughs> มันหายไปเพราะว่าคิดตามหมด <coughs> ถ้าคิดใหม่ทำใหม่มันจะไม่เป็น นะครับ นี่ครับ <coughs> เราเนี่ยชอบเขาคิดให้เสร็จแล้วเนาะพ่อค้ามาบอกคุณเอาเมล็ดพันธุ์ไปเอาเงินไปเอาท่อนพันธุ์ไปเอาปุ๋ยไปเอายาไปนะครับแล้วก็ไปปลูกในที่ของคุณเสร็จแล้วก็มาขายให้ฉัน ใครรวยครับ <coughs> ใครรวยครับ เป็นอย่างนี้มาตลอดไหมเป็นอย่างนี้มาตลอดไหมใช่ไหมครับที่เรียกว่าเกษตรพันธสัญญานะครับต่อไปก็จะถูกควบคุมด้วยนะครับที่เกษตรพันธสัญญาครับ <coughs> เดี๋ยวจะรู้ว่าผมอยู่ในแผนพัฒนาผมเป็นที่ปรึกษาของ <coughs> สภาพัฒน์ แผนพัฒนาแห่งชาติฉบับที่ 12 นะครับจะมีกฎระเบียบต่างๆเยอะเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเกษตรไม่งั้นการเกษตรของเราจะไม่ไปที่ไหนผลสุดท้ายนะครับเราจะต้องไปเป็นลูกน้องลาว ไปเป็นขี้ข้าลาวดีไหมครับไปรับจ้างในลาวดีไหมครับ ดีไหมครับ ใกล้แล้วตอนนี้ใกล้แล้วเพราะว่าที่ดินเราไม่เหลือแล้วใช่ไหมครับ จะเป็นอย่างนี้เริ่มใช่ไหมครับแล้วก็ส่งลูกหลานไปเรียน <coughs> พอไปเรียนสูงๆก็ไปเป็น ขี้ข้าเขาใช่ไหมครับกลับมาบอกว่าน้ำท่วม โรงงานนะครับเขาปิดโรงงานให้กลับมาเก็บพริกที่บ้านยังเก็บไม่เป็นเลยให้เก็บกะเพรายังเก็บไม่เป็นเลยไม่ต้องพูดถึงปลูกข้าวแล้วมันจะไปรอดไหมครับลูกหลานเราไม่กลับมาทำการเกษตร <coughs> แล้วถ้าเกิดเราตายไปทำไงครับที่ดิน <coughs> ก็กลายเป็นทาสเขานะครับก็กลายเป็นทาสเขาอันเนี้ยมันเป็น วงเวียนวงกลมที่เรียกว่าวงจรอุบาท ที่มันเกิดขึ้น นะครับ นั้นรายการทั่วทิศถิ่นไทยนะครับก็พยายามที่จะ ให้ในเรื่องราวเหล่านี้ที่จะให้พึ่งพาตนเองโดยที่เอาของที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมาทำให้มันดีขึ้นวัฒนธรรมของเราดีๆการทำนาข้าวการทำการเกษตรที่เป็นวัฒนธรรมดีๆหายไปหมดเลยนะครับเมื่อก่อนเราปลูกข้าวเราก็เก็บข้าวไว้ทำพันธุ์ต่อปลูกข้าวโพดเราก็เก็บข้าวโพดไว้ทำพันธุ์ต่อปลูกผักเราก็เก็บเม็ดผักไว้ทำพันธุ์ต่อเดี๋ยวนี้ไม่แล้ว ซื้อตะพื้ตะพือ <coughs> ตำพริกแกงไม่เป็น ตำพริกแกงไม่เป็นละเพราะว่าไม่ปลูก แล้วก็อ้างมีเขาอ้างว่าฉันไม่ปลูกกะเพราโหระพาข่าตะไคร้เพราะว่าฉันต้องเอาเวลาเนี่ยไปปลูกมัน เพื่อจะขายมันแล้วมาซื้อกะเพราโหระพาข่าตะไคร้ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ เพื่อจะขายมันแล้วก็มาซื้อข้าวกินนะครับ ปุ๊บ ใช่ไหมครับขายยางพาราแล้วก็ซื้อข้าวกินใช้ได้ไหมครับ ครับนั้นตรงนี้ก็เป็นหลักอีกอันหนึ่งนะครับหลักการที่ให้เราได้คิด สิ่งที่จำเป็นในชีวิตของเรานะครับแต่ละวันแต่ละวันอะไรที่สำคัญครับ อะไรที่สำคัญครับที่เราตื่นขึ้นมาปั๊บมันสำคัญ กินใช่ไหมครับเรื่องกินเรื่องกินนี่เรื่องใหญ่เนาะวันละ200พอไหมแม่บ้าน พอไหมครับซื้อกินเนี่ยวันละ200นี่ไม่พอนะเดี๋ยวนี้เนาะครับ ไม่พอครับ